วันนี้มาแกะกล่องทดลองใช้เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ Bornrin รุ่น New สองพันยี่สิบสาม เผื่อเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆที่อยากลองซื้อเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่มาใช้สักเครื่อง อุปกรณ์ในกล่องก็มีดังต่อไปนี้
ตัวเครื่องแบตเตอรี่สองก้อน ใบตัดวงเดือนหนึ่งใบ มือจับ กันชนหน้า ใบตัดหญ้าสองใบ ใบตัดหญ้าแบบพลาสติกห้าใบ ตัวกันหญ้ากระเด็น อะแดปเตอร์ชาร์จ ถุงมือหนึ่งคู่ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ เริ่มจากใส่บังหญ้าหรือบังโคลนบังอะไรก็ไม่รู้ ใส่ไปตัดเข้าไป หมุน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  กันชนหน้า ใส่มือจับ ปั๊บเข้าให้ ยืดดูสักหน่อย ยาวขนาดไหน พืดใส่แบตเตอรี่ปั๊บ ลองสตาร์ทเครื่องใช้ได้ รุ่นนี้มอเตอร์เป็นแบบไร้แปรงถ่านนะครับ ทำให้เครื่องเดินได้เรียบขึ้น จากการใช้งานตัดจริงจึงไม่เมื่อยมากเท่าแบบมอเตอร์ปกตินะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนใช้ได้สี่สิบกว่านาที สรุปก็คือถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทรวมค่าส่งนะครับ